วันนี้นะครับในช่วงของ Digital Lifestyle เราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการถ่ายภาพหลายคนทั้งชอบเซลฟี่เองทั้งชอบให้เพื่อนถ่ายภาพเพื่อให้เราจะได้อัปโหลดภาพของเราขึ้นในช่องทางต่างๆในโลกโซเชียลนะครับหลายคนต้องการยอดไลค์ยอดชม <laughs> ยอดไลค์แล้วก็ยอดชื่นชมนะครับดังนั้นวันนี้ทีมข่าวของเราจึงจะมีวิธีการถ่ายภาพให้สวยมีเทคนิคการถ่ายภาพดีๆแชะอย่างไรให้คุณได้ยอดไลค์เยอะๆนะฮะติดตามได้จากคุณกมลวรรณ การีพัฒน์กันเลยครับ
เกล็ดหิมะที่โปรยปลายลงมาห่มคลุมปราสาทนอยชวานชไตน์ในประเทศเยอรมนี ปราสาทที่งดงามมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก กับฉากหลังที่เป็นเทือกเขาแอลป์ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน สวยงามราวกับฉากในเทพนิยายค่ะ มาเที่ยวทั้งทีก็ต้องเก็บภาพความประทับใจ แต่ถ้าอยากได้ภาพสวยๆ ยอดไลค์พุ่งๆ ก็ต้องหามุมโดนๆ ให้มีกิมมิคค่ะ อุณหภูมิที่ติดลบถึงลบห้าองศาเซลเซียส ทำให้เส้นทางระหว่างเดินขึ้นปราสาทนอยชวานชไตน์เต็มไปด้วยหิมะตลอดเส้นทาง สวยงามแปลกตา ช็อตแรกแวะเซลฟี่กับหิมะก่อนเลย ชูกล้องขึ้นเหนือใบหน้า ด้านบนประมาณ ยี่สิบ องศา หันกล้องออกไปทางขวามือ เอียง สี่สิบห้า องศา กดแชะเลยจ้า มุมสวยท่ามกลางละอองหิมะโปรยปลาย งานเผลอต้องมาค่ะ ยื่นเมอเมอมองวิวสวยๆ แชะ การกำหนดภาพสร้างกรอบให้ภาพดูน่าสนใจ อย่างรูปนี้ที่เน้นกรอบสี่เหลี่ยมของประตูทางเข้าปราสาทให้ภาพมีมิติ ขอเติมพลังด้วยขาหมูเยอรมันทอดกรอบ ตามธรรมเนียมสาวยุคดิจิตอลไลฟ์สไตล์ต้องแชะก่อนชิมค่ะ อืม อร่อย พอความมืดเข้าปกคลุม แสงไฟก็เริ่มสว่างไสวขึ้นค่ะ แต่งแต้มความงดงามให้กับตึกน้อยใหญ่สไตล์ยุโรปในเมืองมิวนิก รอบๆตัวเราเต็มไปด้วยสีสันของเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสีสันแห่งเยอรมนี เมืองประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบยุคกลาง แลนด์มาร์คของที่นี่คือจัตุรัสมาเรียนพลัส วิธีการถ่ายภาพเก๋ๆ เพิ่มนิ้วเป็นอุปกรณ์เสริมได้ค่ะ ชี้ไปที่ยอดปราสาทในมุมไกล ภาพที่ได้เหมือนเราอยู่ใกล้เพียงปลายนิ้วสัมผัส แทบทุกมุมของที่นี่ถ่ายรูปให้เป็นงานอาร์ตได้ค่ะ เพราะแสงก็สวย สถาปัตยกรรมรอบๆก็เป็นใจ อย่างนี้ต้องแชะ แชะ แชะ prop เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความชิค อย่างการปิดตาข้างเดียวถ่ายรูป ถ่ายแบบไม่มีกฎเกณฑ์แบบนี้ เรียกว่ามุมฮิปสเตอร์ค่ะ การ create มุมภาพสวยๆ ค่ะ หรือว่าแปลกๆ นอกจากจะช่วยย้ำเตือนความทรงจำของเราแล้วนะคะ ทุกภาพที่อัพลงโซเชียลมีเดีย รับรองว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ กมลวรรณ การีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แชะแชะแชะ <laughs> แชะยังไงให้ได้ยอดไลค์นั่นเป็นเทคนิคส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยจะมีเทคนิคส่วนตัวหลายๆเรื่องเนี่ยหลังจากที่คุณได้ถ่ายภาพกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมหน้ามุมกล้องมุมวิวต่างๆคุณนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ